ค่ะวันนี้จะมานำเสนอนะคะ สมุดบันทึกพัฒนาการนักเรียนระดับอนุบาลตามหลักสูตรใหม่ของสพฐนะคะ สมุดเล่มนี้ใช้ได้ทั้งสังกัดเทศบาล สพฐ เอกชน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เล่มนี้ใช้ได้ตั้งแต่ สาม ขวบถึง สี่ ขวบนะคะ ด้านแรกเลยเราจะมีปกพลาสติกไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วกระดาษหน้าปกจะเป็นกระดาษเนื้อด้าน เขียนติดง่าย หมึกไม่เลอะ ปัญหาของเราที่เราเจอเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกระดาษเนื้อมันเราเขียนแล้วหมึกจะไม่แห้งสักทีนึง บางครั้งเขียนเสร็จแล้วคิดว่าแห้งแล้ว เอานิ้วไปปาดโดนหน่อยเดียว มันก็จะเลอะเทอะ อันนี้ของเราจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาดูด้านใน ด้านในจะมีตารางกรอกข้อมูลนักเรียน ในนี้เนี่ย จะเป็นช่องใหญ่กรอกง่าย และเราจะมีเส้นทึบที่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ เพื่อป้องกันการหลงช่อง เพราะคุณครูบางท่านจะเกิดอาการหลงช่องด้วยการเอาคะแนนคนที่ ห้า ไปใส่คนที่ หก เอาคนที่ หก ไปใส่คนที่ เจ็ด ทีนี้ถ้าเรามีเส้นทึบเป็นการบอกว่า อ๋อ ตรงนี้นะต้องถึง สิบห้า แล้ว ตรงนี้ต้องถึง ยี่สิบ แล้ว คุณครูก็จะได้ระวังได้ อีกเรื่องนึงที่เราจะอำนวยความสะดวกให้คือ ด้านหน้าที่เป็นรายละเอียดชื่อนามสกุลที่อยู่เด็กเนี่ย เราจะมีเป็นตาราง Excel ให้ เพียงแอดไลน์มานะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์ของเรา นี่ อันนี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สี่ ห้า แปด ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สี่ ห้า แปด แอดไลน์มาด้านล่างนะคะ เบอร์ล่าง บอกว่าขอไฟล์ เราจะส่งไฟล์เป็น Excel ให้ คุณครูสามารถกรอกข้อมูลทั้งหมดเข้าไปใน Excel เมื่อปริ้นออกมาตรวจทานว่าแน่นอนถูกต้องแล้ว ก็แปะลงในนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นการเขียนสมุดของเราว่าจะเลอะเทอะจะไม่มีอีกแล้วนะคะ ในเล่มนี้จะมีเช็คชื่อ เช็คชื่อก็จะเป็นช่องใหญ่ เช็คง่ายนะคะ รายละเอียดไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะมีการประเมินพัฒนาการนักเรียน อย่างเช่นสมมติมาตรฐานที่สี่ อันนี้เราจะเป็นมาตรฐานใหม่ตามที่ระเบียบของสพฐกำหนดเลยนะคะ มาตรฐานที่สี่ เราก็จะมีทั้งภาคที่เรียนที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สอง ในมาตรฐานที่สี่ มีตัวบ่งชี้อะไรบ้าง มีสภาพที่พึงประสงค์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีการสรุปว่าตัวบ่งชี้นี้สรุปเป็นได้ยังไง มาตรฐานนี้สรุปยังไงนะคะ ทางด้านขวาจะมีรายละเอียดว่า ตัวบ่งชี้ที่สี่